เอ่อ
พรุ่งนี้เอา
รายงานเรื่องรายงานเรื่องอะไรนะ
สองหัวข้อเลย
Tattoo สักเจาะลาย
แนะนำตัวเอง
สมมุติจะไม่ทำให้เรียบร้อย
แนะนำตัวเอง
ทำให้เรียบร้อย
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวกิติยาสุวรรณโพค่ะ อยู่ชั้นม.5/3 เลขที่ 42 ค่ะ
บุญ การบ้านนี่เลย พวกนี้เรียบร้อยไปทำเรียบร้อย
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวชัชนาถ รัตนาเขื่อน ชั้นม.5/3 ค่ะ เลขที่ 45 ค่ะ
เรื่องอะไรนะ
Tattoo สักเจาะลายค่ะ
ทำไมถึงอยากนำเสนอเรื่องนี้
เพราะว่าในปัจจุบันนี้ วัยรุ่นไทยนิยมการสักเจาะลายเป็นมากๆนะคะ ก็อยากรู้ว่าทำไมถึงนิยมสัก
จะแล้วบอก
เหตุผล
อ๋อ
มีอะไรบ้าง
จำได้เหรอ ได้เหรอไม่ครบบอกอ่ะ
ค่ะ
พูดต่อ
แล้วก็ถ้าเกิดสักไปแล้วจะเกิดอันตรายต่อเราอย่างไรบ้าง การสักเจาะลายมีประเภทอะไรบ้างค่ะ จึงอยากศึกษาค้นคว้าค่ะ
โอเค ส่วนตัวชอบไหม
ส่วนตัวไม่ชอบค่ะ
เคยสักไหม
ไม่เคยค่ะ
ตั้งสมมติฐานไว้ว่ายังไงบ้าง
สมมติฐานนะคะ
พูดดัง
คำถามแรกถามว่าการสักลายแบบพังสไตล์เป็นแบบ
ๆทำไมรู้ว่าพังสไตล์
เคยได้ยินค่ะ
อ๋อเราตั้งสมมติฐานว่าไง
ตั้งสมมติฐานว่าแบบพังสไตล์เป็นแบบสักแบบเน้นลวดลายสีสันค่ะ
แล้วค้นพบไหมว่า
ไม่ค่ะ พังสไตล์เป็นการสักแบบเน้นสีดำค่ะ
หนังสีดำ
ค่ะ
มีอีกสักข้อดิสมมติฐานตั้งว่าไง
อีกข้อหนึ่งบอกว่า อันตรายจากการสักลายมีอะไรบ้างค่ะ สมมติฐานตอบว่า อันตรายจากการสักลายนะคะ มีอาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนัง โรควัณโรคค่ะสำหรับคนที่แพ้นะคะ
อืม
ก็สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคฮีโมฟิเลีย ก็คือโรคเลือดไหลออกไม่หยุดนะคะ ห้ามสักลายค่ะ
อืม โอเคเนาะ เป็นไปตามสมมติฐานไหม
เป็นค่ะ
เป็น เอาเธอรู้มาก่อนดิตั้ง
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> อ่ะ ได้สอบถามข้อมูลจากใครบ้าง
สอบถามจาก
ไม่ได้สอบถามมาจากนางม้วนแก้วพิมพ์นะคะแล้วก็ได้ไปถามเขาว่าการสักเจาะลายในสมัยนี้นิยมกันมากขนาดไหนแล้วก็มีอันตรายต่อร่างกายเราขนาดไหนนะคะการสักเจาะลายในสังคมไทยสมัยนี้ค่ะก็จะเห็นได้จาก ดารานักแสดงหรือผู้คนต่างๆค่ะหรือไม่ก็นักเรียนในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันตรายนะคะจากการสักเจาะลายก็เกิด
เดี๋ยว
ทำอัดทำ
ถามสัมภาษณ์ใครบ้างนะ
ไอ้นางม้วนแก้วพิมพ์ค่ะ
เขาตอบเป็นชอบเป็นชองนี่เนี่ย แล้วมีใครอีก
นายการค่ะ
คือ
ถามเขาเกี่ยวกับความนิยมค่ะเขาคือ
เขาคือใครอยู่ที่ไหน
ญาติข้างบ้านค่ะ
ทำไมต้องไปถามเขา
เขา
เหตุผล
เหตุผลก็คือเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วเขา
อืม
เพื่อนร่วมงานนะคะก็มาจากชาวต่างชาติบ้างมีประเทศเพื่อนบ้านมาทำร่วมบ้านนะคะแล้วก็เห็นเขาสักลายกันนะคะ
อืม อืม
แล้วเขาก็
นี่ Accord develop build however device behind variable drug prison arrest
ค่ะ แล้วเขาก็เห็นเขาเคยคิดที่จะสักอะค่ะก็เลยถามว่าทำไม
แล้ว ไปถามเขา เออถามเขาว่าไง
ถามเขาว่าความนิยมเดี๋ยวนี้วัย ความนิยมในปัจจุบันนี้ เป็นยังไงบ้างนะคะเขาก็บอกว่าความนิยมนะคะอันดับแรกก็น่าจะเป็นวัยรุ่นไทยค่ะ แล้วก็แต่ปัจจุบันนี้รวมไปถึงดารานักแสดงแล้วก็นักร้องชื่อนำหลายวงค่ะที่สักลาย
อืม อืม
ค่ะส่วนใหญ่เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะสักลายแบบเฮนน่าค่ะเฮนน่าคือการสักแบบลวดลายสีสันค่ะอาจจะเป็นรูปเทพในนิยาย
How much Accord develop build however device behind variable drug prison arrest อ่ะแล้วถามใครอีกคนอีกสองคนใคร
ถามนายจรัสแก้วพิมพ์ค่ะ
เขามีความสำคัญยังไง
ถามเกี่ยวกับอันตรายจากการสักลายค่ะ
ทำไมไปถามเขา
เพราะว่า
เขาเคยสักเหรอ หรือยังไง
ก็เคยสักค่ะ
เขาสักไหม
เคยสักที่หลังค่ะ
เห็นไหม
ตอนนี้ลายได้ เลือนค่ะแต่ว่าเห็นอยู่แต่เห็นไม่ชัดนะคะ
เราถามเขาว่า
ถามเขาว่าทำไมเขาถึงคิดที่จะสักลายอะค่ะ
เขาตอบว่า
เขาบอกว่าในสมัยนั้นคบกับเพื่อนกลุ่มนึงแล้วเพื่อนสักลายกันนะคะก็เลย คิดว่าถ้าเกิดเราไม่สักเพื่อนคงจะไม่ยอมรับเราเข้ากลุ่มอะค่ะก็เลยสักตามเพื่อนค่ะ
อืม
แล้วก็นางสมจิตตัวกลางนะคะ ก็ไปถามเขาว่าทำไมถึงสักลายนะคะ
ครบไหมครบยัง
เพราะในอดีตมีความเชื่ออะไรต่างๆค่ะการสักลายลูกเสืออาจจะทำข่มสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้นาย ถามเขา
ค่ะ
เอาแล้วจากวารสาร ได้เจอไหมวารสารอะไร
วารสารคู่สร้างคู่สมค่ะ
เขาพูดว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาอ้างอิงมาจากหนังสือ The World Guinness Book นะคะ
เขาพูดว่า
เขาพูดว่า วัยรุ่น
ไม่ต้องมอง
วัยรุ่นสมัยนี้
อ่านให้เขาเขียน
นิยมการสักลายนะคะ ทั้งๆที่เขาไม่รู้เลยว่าอันตรายจากการสักลายมันมีอะไรบ้างอะค่ะ
ผิดไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไร อืม
ค่ะเขาก็เลยบอก เตือนนะคะว่าไม่อยากให้วัยรุ่นไทยสักลายกันเยอะเพราะว่าผลกระทบที่ตามมาจากการสักลายมันก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายค่ะ
อืม อืม แล้ว ไม่ต้องบอกให้คิดเองผิดจังวัน จับหนังสือพิมพ์เจอไหม
ก็เจอค่ะ
หนังสือพิมพ์อะไร
หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ค่ะ
ว่า ฉบับอะไร
ก็เขาบอกว่าการสักลายนะคะ
โอเคยัง กักตรวจ
ก็จะใช้ เหล็กแหลมนะคะจุ่มสีทิ่มตามร่างกายของคนเรานะคะก็ทำให้เกิดการพิษลายต่างๆตามที่เราต้องการนะคะ
อืม
ก็ในสมัยก่อนเขาจะไม่นิยมสักลายก็เพราะว่าการสักลายอาจดูเหมือนคนชั้นต่ำอะค่ะ
อืม
เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเราถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ในสมัยก่อนการสักลายเขาจะสักในพวกคนไพร่ค่ะก็คือพวกที่ทาสนะคะเขาจะสักระบุว่าสังกัดอยู่กรมไหนกองไหนอะค่ะ
อืม หนังสือเจอหนังสืออะไรบ้าง
หนังสือเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ
หนังสือเรื่อง
ความเชื่อ
ใครแต่ง
เอ่อ
ดูได้ถ้าลืม ดูตรงไหน กัก
หนังสือ
อ่านให้ก็ท่องสเปลฟัง อ่านออกไหม อ่านภาษาอังกฤษสะกดผิดกี่ตัวบอก อ่านว่า always
ARREST แปลว่าจำคุก PRISON
วรรณาภัทรศรีค่ะ
วันนาโอเค เขาพูดยังไงบ้าง ผมเชื่อ
เขาบอกว่าความเชื่อของคนสมัยก่อนนะคะที่เขาสักลายสักยันต์กันอาจจะเป็นเพราะว่าการสักยันต์นี้ เป็นการป้องกันอันตรายจากสิ่งต่างๆค่ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับการลงของอะไรด้วยอะค่ะ
อืม อืม
นิยมเกี่ยวกับความเชื่อสมัยก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็
อินเทอร์เน็ตหาได้เยอะไหม
อินเทอร์เน็ตก็หาได้เยอะค่ะ
เดี๋ยว มีรูปชี้โชว์ไหม